สนับสนุนโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
คุณผู้ชมครับวันนี้นักเดินทางจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับสิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุดในโลก พร้อมๆกับอภิมหาโปรเจกต์ใต้ทะเลที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลก ซึ่งบอกได้คำเดียวนะครับว่าความรุ่งเรืองแห่งอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเป็นจุดเริ่มที่ทำให้เราพบกับสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นที่สุดของโลกหลายๆอย่างพร้อมกันในวันเดียวกับตอนที่มีชื่อว่าสูงเสียดฟ้าอาณาจักรใต้ทะเล
เป้าหมายต่อไปของเราในวันนี้นะครับก็คือ Burj khalifa นะครับหรือว่าอาคารที่สูงที่สุดในโลกณปัจจุบันนะครับก็เอาชนะ ไทเป 101 ไป เพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าการสร้างความเป็นที่สุดในโลกเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของประเทศในแถบตะวันออกกลางแล้วก็ประเทศที่เขา เจริญทางด้านวัตถุนะครับก็พยายามที่จะสร้างแบบนี้ขึ้นมาที่นี่ ดูเหมือนว่าเขาจะขายประสบการณ์ให้แต่ละคนได้มีโอกาสได้สัมผัสว่า ประเทศของเขามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรนครของเขามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร ทั้งหมดเนี่ยก็บอกว่าถ้าหากมีลมแรงเนี่ย ความเร็วลมประมาณ195 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยไม่สามารถทำอันตรายให้กับอาคารก็ได้ลิฟต์เนี่ยนะครับมีทั้งหมดกว่า57ตัวแล้วกระจกมีทั้งหมดกว่า 28,900 ชิ้นที่ประกอบขึ้นมาเป็นตัวอาคาร Burj khalifa หรือว่าเบิร์จดูไบแห่งนี้ มันก็เป็นตึกธรรมดาครับแต่ว่ามีเรื่องเล่าของประเทศ มีเรื่องเล่าของอาคาร แล้วก็มีภาพจำลองการก่อสร้างในแต่ละชั้น ว่ามีการก่อสร้างขึ้นมายังไงแล้วพัฒนาการมาตั้งแต่ปี 2004 จนถึง 2008 2009 จนเราเห็นในปัจจุบันนี้ นี่ก็คือ Burj khalifa เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูวิวขั้นสูงสุดกันนะครับว่ามองลงมาจะเห็นอะไรบ้าง ผมมาถึงจุดที่ใช้ในการถ่ายทำ ภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวในจุดที่สูงที่สุดในโลกแล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราได้เห็นอยู่ข้างล่างเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยนะครับว่าไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเพราะอะไรครับ เราขึ้นมาดูคืบก็ทะเลทรายศอกก็ทะเลทรายเป็นสิ่งที่หลายๆคนก็เข้ามาลงทุนอย่างที่เนี่ยมหาเศรษฐีจากลาสเวกัสเมื่อสักครู่ผมก็เห็นมาขายที่ขายอะไรมากมายนะครับทีนี้ไม่มีความน่าสนใจอย่างนี้ครับความเป็นที่สุดในโลกของเขาเนี่ย ก็สามารถที่จะดึงดูดให้ภาพยนตร์ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติก็มาสัมผัสบรรยากาศมาหลงไหลมาถ่ายภาพเพื่อที่จะบอกว่าเขามาถึงจุดที่สูงที่สุดในโลกแล้วก็ได้บันทึกตัวเองว่าได้เคยมาเหยียบณที่แห่งนี้มันสัมผัสได้ถึงความเป็นที่สุดในโลกทีนี้มันมีเหตุผล ในเชิงรัฐศาสตร์ผสมกับเรื่องของเศรษฐกิจด้วยคือที่ดูไบเนี่ยนะครับ เราไม่สามารถที่จะ หาซื้อ การเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินได้เพราะว่าทั้งหมดเป็นของรัฐเป็นของเช็ค นะครับซึ่ง เขาก็มี นักธุรกิจ ผู้ที่ลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาทำมาค้าขายที่นี่มากมายแต่ว่าซื้ออะไรไม่ได้พอถึงอายุ60พอเกษียณไปแล้วเขาก็กลับไปยังประเทศของเขาทีนี้จะทำยังไงให้พวกคนเหล่านี้สามารถที่จะอยู่ได้เขาก็ผุดโครงการขนาดใหญ่ขึ้นมาอย่างที่เราขึ้นมาบนนี้ก็คือ เบิร์จดูไบ Burj khalifa ซึ่งรวมไปถึงเดอะปาล์ม ปาล์ม1ปาล์ม2ปาล์ม3ก็มีการผุดขึ้นมาด้วยเพื่อที่จะให้บุคคลเหล่านี้สามารถที่จะซื้อหาสามารถที่จะเป็นเจ้าของได้ในระยะยาว 99 ปีแล้วระยะยาวของความเป็นเจ้าของเนี่ยสามารถที่จะส่งต่อไปยังลูกไปยังหลานได้ด้วยซึ่งที่เนี่ย 60% ครับ เจ้าของ ของแต่ละชั้นที่อยู่เป็นที่พักอาศัยเนี่ยคือเป็นพวกอินเดียนครับเป็นคนอินเดียที่เข้ามาค้าขายที่นี่แล้วก็ร่ำรวยกลุ่มที่2รองลงไปประมาณ 30% ก็คือเป็นพวกอาหรับครับ พวกอาหรับนี่ก็จะมีพวกเศรษฐีซาอุดีนะครับ ที่นี่เป็นเมืองอาหรับนะครับแต่ว่าก็เป็นเมืองเปิดไม่เหมือนกับอาหรับบางประเทศที่เขาค่อนข้างที่จะเคร่งกับหลักการทางศาสนาเพราะฉะนั้นถ้าหากเขาต้องการจะหาวันหยุดพฤหัสศุกร์เสาร์วันหยุดราชการอย่างยาวเนี่ยเขาก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เพื่อที่จะค้นหาความสำราญความหรูหราความฟุ่มเฟือยแต่สำหรับคนไทยมาเหยียบที่นี่ก็ถือได้ว่าสัมผัสอีกหนึ่งความเป็นที่สุดในโลกกับ Burj khalifa ครับ จากจุดที่สูงที่สุดในโลกนะครับเดี๋ยวเราจะไปจุดที่อยู่กลางทะเล โครงการ The Palm นะครับ The World Palm 1ก็สามารถที่จะขายได้หมด Palm 2ก็มีปัญหาตอนที่มีวิกฤต Hamburger Crisis นะครับก็ทำให้ต้องมีการระงับแต่ว่า Palm 3ก็มีการทำดินมีการถมไปแล้วแม้ว่าเศรษฐกิจจะมีปัญหาแต่ว่าพอถมขึ้นไปแล้วเนี่ยก็ต้องถมต่อไปเพราะไม่งั้นไอ้สิ่งที่ถมลงไปแล้วเนี่ยก็จะหายไปกับสายตานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูปาล์ม1ปาล์ม2ปาล์ม3แล้วก็ พื้นที่ที่อยู่บริเวณในทะเลกับโครงการ The World กันนะครับว่าวันนี้ มันมีความคืบหน้ามันมีความสวยงามมันมีความอลังการอยู่ในระดับไหนแล้วเศรษฐกิจที่ผ่านมาที่ถูกระบุว่ามีปัญหาเขาได้รับผลกระทบ แค่ไหนบ้างไปดูกันครับ คุณผู้ชมครับผมพาเข้ามาในโรงแรม Atlantis นะครับซึ่งอยู่บริเวณยอดสุดของโครงการเดอะปาล์มนะครับ เดอะปาล์มนั้นมีปาล์ม1ปาล์ม2ปาล์ม3นะครับปาล์ม1สิ่งที่เราอยู่นี้ก็คือปาล์มโครงการแรกนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยมีที่พักอยู่ 63,000 ยูนิตนะครับก็หมายถึงว่ารวมทั้งบ้านรวมทั้งคอนโดเนี่ยมีประมาณ 63,000 ซึ่งไม่รวมโรงแรมแห่งนี้นะครับ ปาล์มเนี่ยถ้าหลายคนเคยดูในภาพก็คือเป็นรูปต้นปาล์มขึ้นมา ตรงกลางที่เรามาตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นถนน main road เป็นถนนสายหลักแล้วก็จะมีproperty ที่เป็นคอนโดมิเนียมราคาห้อง 1 ห้องนอนเนี่ยนะครับราคาตกประมาณ 8 ล้านบาท แล้วก็แพงมากกว่านั้นก็มีจนถึงระดับ 80-90 ล้านบาทนะครับอันนั้นก็คือส่วนที่อยู่ตรงกลางส่วนที่จะเป็นกิ่งก้านของปาล์มออกไปเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของพวกคนมีสตางค์เป็นวิลล่าอย่างของเดวิดเบคแฮมที่เขาบอกว่าก็มาซื้อที่นี่ เป็นร้อยล้านเนี่ยนะครับ 40-30 US ดอลลาร์เนี่ยเมื่อสักครู่ ผู้นำทางของเรานะครับก็บอกเราว่าเฮ้ยไม่น่าจะเป็นไปได้หรอกที่คุณเบคแฮมแกจะซื้อทั้งหมดก็น่าจะเป็นการวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนั้นเพื่อเป็นการโปรโมทโครงการเดอะปาล์มแห่งนี้โครงการเดอะปาล์มทั้งหมดเป็นของเชคเจ้าครองนครดูไบครับ เป็นการสร้างพื้นดินจากการถมทะเลขึ้นมาทั้งหมด ตรงกลางเป็น main เป็นคอนโดข้างๆเป็นวิลล่าและส่วนที่เป็นครึ่งวงกลมล้อมรอบครับ ก็จะมีจุดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวกระจายอยู่ตามจุดต่างๆบนสุดของครึ่งวงกลมนั่นก็คือโรงแรม The Atlantis แห่งนี้ห้องนอนหลักคืนหนึ่งหลักเป็นหลักหมื่นนะครับ ซึ่งในวันนี้ถ้าเราไม่ได้พัก เราก็ไม่มีโอกาสเข้ามาที่นี่ถ้าเราไม่ได้รับประทานอาหารเราก็ไม่มีโอกาสเข้ามาที่นี่แต่ว่าในวันนี้ผมตามคณะนักธุรกิจจากเมืองไทยที่เขามาติดต่อการทำธุรกิจนำเที่ยวก็มา inspect นะครับว่าโรงแรมที่พักนั้นเป็นอย่างไร แล้วสิ่งที่เป็น7ดาวแล้วก็ไฮโซหรูหรามากที่สุดที่นี่มีห้องพักอยู่2ยูนิตซึ่งเป็นห้องพักที่อยู่ ใต้น้ำ สามารถที่จะลงไปเห็นปลาที่อยู่ข้างล่างแล้วตอนที่เรานอนปลาก็จะมองเราด้วยอันนี้คือเรื่องของความเป็นที่สุดของเขา
คุณผู้ชมครับวันนี้นักเดินทางได้พาคุณผู้ชมมาใน The Atlantis ในฐานะของผู้สังเกตการณ์ที่ตามคณะนักธุรกิจท่องเที่ยวมาเพื่อที่จะเยี่ยมชมห้องพักก่อนที่จะไปทำตลาดในประเทศไทยครับ จะว่าไปแล้วแนวความคิดของที่นี่ในทัศนะของผมซึ่งเป็นนักเดินทางนั้นก็ดูแล้วที่นี่นั้นไม่แตกต่างจากสิงคโปร์ที่แทบจะไม่มีทรัพยากรใดๆเลยแต่ว่าต้องสร้างทุกอย่างขึ้นมาเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวดึงดูดการลงทุนครับ แต่ว่าที่นี่นั้นมีจุดที่แตกต่างจากสิงคโปร์อยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าที่นี่นั้นเป็นประเทศที่มีรายได้หลักจากน้ำมันซึ่งสามารถนำมาลงทุนทำโครงการต่างๆได้แต่ว่าในตอนเริ่มต้นนั้นสิงคโปร์แทบจะไม่มีอะไรเลยครับ พูดถึงที่นี่นั้นจากรายได้ที่มีก็ทำให้สินค้าด้านการท่องเที่ยวรวมไปถึงการเป็นศูนย์กลางต่างๆนั้นสามารถสร้างได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการครับเขาสามารถที่จะสร้างอาคารลงไปในทะเลโดยที่ต้องถมพื้นทั้งหมดก่อนที่จะเริ่มการก่อสร้างอาคารและก็สามารถที่จะเนรมิตหลายๆสิ่งที่หลายๆประเทศไม่กล้าทำซึ่งหมายรวมถึงห้องพักใต้น้ำคืนละหลายแสนบาทที่กำลังเห็นนี้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับนักเดินทางตลอดซีรีส์นี้ไม่ได้นำเสนอเพื่อให้ชื่นชมความร่ำรวยใดๆของดูไบนะครับเพียงแต่ว่าต้องการให้เห็นนะครับว่าโลกนี้นั้นมีหลายสิ่งที่เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้จากแนวความคิดภูมิหลังหลังจากที่เราสามารถที่จะมองเห็นมาได้ด้วยตาเราก็สามารถที่จะคิดต่อและก็เก็บข้อมูลเพื่อที่จะตั้งคำถามและหาคำตอบกับสิ่งที่เราสามารถที่จะสัมผัสมันได้ด้วยพบกันใหม่ในตอนหน้านักเดินทางลาไปก่อนสวัสดีครับ สนับสนุนการเดินทางโดย Golden Discovery Express